โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ ชื่อเดิมว่า โรงเรียนวัดโบสถ์ ตั้งอยู่เลขที่ 658/1 ถนนสามเสน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มีพระราชประสงค์ที่จะพัฒนาโรงเรียนวัดโบสถ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2549 จึงทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโรงเรียนวัดโบสถ์ไว้ เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ต่อมาเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2550 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามใหม่ว่า โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร พระราชทานพระนามาภิไธยย่อ มวก. เป็นตราประจำโรงเรียน และพระนามย่อ ทป.เป็นอักษรย่อของโรงเรียน โดยเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2550 ในวันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม 2552 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดป้ายชื่อโรงเรียน โดยทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา และทรงปลูกต้นสาละบริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อเป็นที่ระลึก ต้นสาละจึงเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจากการที่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์มีที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของวังสุโขทัย จึงได้ชื่อว่า โรงเรียนหน้าบ้าน
พูดถึงโรงเรียนหน้าบ้านต้องพูดถึงไปในวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ครับ ครั้งนั้นได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนทีปังกร วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็น ครั้งแรกที่ได้เดินทางเข้าโรงเรียนมาตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาและได้รับหมาย คำสั่งให้เข้าเฝ้าเพื่อถวายพระพรพระองค์ภานะครับที่ศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระองค์ท่านเดินมาผมก็ได้ถวายว่าที่ร้อยตรีเทพทานช่างสารผู้อำนวยการโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์พระองค์ท่านก็ตรัสขึ้นมาเลยครับว่าอ้าวนี่โรงเรียนหน้าบ้านเราเอง เป็นความรู้สึกที่ผมมีความรู้สึกว่าโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ก็คือโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในบริเวณบ้านของท่านจริงๆ ท่านถึงตรัสออกมาว่าโรงเรียนหน้าบ้านของเรา
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งทางโรงเรียนได้ปฏิบัติครบทั้ง 4 ด้าน ด้านที่ 1 การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง
โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์ได้น้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้าน ลงสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน แต่ทั้ง 4 ด้านนี้ส่วนสำคัญที่สุด ปฏิเสธไม่ได้เลยครับคือข้อที่ 1 เพราะขึ้นข้อที่ 1 เลยคือมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ในส่วนนี้นะครับก็จะมีชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งรวมไว้แล้ว 3 ด้าน อีกด้านหนึ่งด้านสุดท้ายก็คือชุมชนครอบครัว การมาโรงเรียนของทางโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์นักเรียนทุกคน 100% นะครับเมื่อเข้าสู่รั้วประตูโรงเรียน จะมีฐานพระพุทธรูปวางไว้ให้นักเรียนได้สักการะ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน และจะมีจุดจุดหนึ่งเมื่อนักเรียนไหว้ พระพุทธรูปเสร็จแล้ว ก็จะต้องหันมาถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมได้กล่าวมานะครับ ก็คือในส่วนที่เราได้น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติจริง ๆ ให้นักเรียนได้ปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติจริง ๆ ทุกคนมีระเบียบ ทุกคนมีแบบแผน มีกฎระเบียบที่ตั้งใจทำและทำไปในทิศทางที่พร้อมเพรียงกันและเป็นภาพที่บ่งบอกให้เห็นว่าเขามีความรู้สึก และมีความคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ด้านที่ 2 การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม
โรงเรียนเราก็น้อมนำพระบรมราโชบายด้านพื้นฐานการมีชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมนะคะ มาปรับใช้เริ่มตั้งแต่ในระดับนโยบาย เรามีนโยบายในส่วนของเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ ยุวชนคนดีทีปังกรนะคะ ลงสู่ในภาคของการปฏิบัติ ในส่วนของโครงการโรงเรียนคุณธรรมเนี่ยเป็นการมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนนะคะ ปรับพฤติกรรมเชิงลบไปสู่พฤติกรรมเชิงบวกนะคะ ให้มีพื้นฐานของการแยกแยะ สิ่งถูกสิ่งผิดนะคะ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม แล้วก็รู้จักที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี
จากการที่หนูได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงงานโรงเรียนคุณธรรมนะคะ หนูก็ได้เพื่อนใหม่ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็จากการ เข้ากิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม หนูก็ได้เอาไปใช้ที่บ้านด้วยแบบช่วยงานพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ด้านที่ 3 การมีงานทำและมีอาชีพ
เป็นการน้อมนำพระราโชบายในด้านการศึกษาเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพ เราก็เลยมีโรงเห็ดเล็กๆในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเนี้ยเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ซึ่งเด็กๆทุกระดับชั้นเลยมีโอกาสในการ มาเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรก ครั้งหนึ่งเราเคยไปออกงานนิทรรศการกลุ่มในพระราชูปถัมภ์ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยเด็กๆก็ได้ลงมือในการทำเห็ดสวรรค์ เห็ดสามรส แล้วก็เห็ดชุบแป้งทอดจากพระบรมราโชบายในด้านการศึกษาเรื่องการมีอาชีพ มีงานทำนะคะ ก็ต่อยอดให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นประสบการณ์จริงในชีวิต แล้วก็ต่อยอดไปในเรื่องของการมีอาชีพ มีงานทำในอนาคตได้
ด้านที่ 4 การเป็นพลเมืองที่ดี
ทางโรงเรียนของเรานะคะได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายนะคะ ด้านการเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ โดยการทำโครงงานคุณธรรมนะคะ รวมถึงการนำนักเรียนนะคะ เข้าไปศึกษากิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ที่มีชื่อว่า Day Trip A นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรครึ่งวันค่ะ โดยในกิจกรรมนะคะได้มีการให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกการใช้ชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การดำนานะคะ การสร้างบ้านด้วยดินนะคะ รวมถึงการทำปุ๋ยนะคะ ชีวภาพค่ะ รวมถึงมีการจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานค่ะ โดยการนำนักเรียนนะคะ ไปบำเพ็ญประโยชน์นะคะ บริเวณวัดรวมถึงชุมชนโดยรอบค่ะ หลังจากที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้รับการปลูกฝังนะคะ คุณลักษณะของการเป็นพลเมืองที่ดีก็คือรู้จักการช่วยเหลือนะคะ ผู้อื่นถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ช่วยปลูกฝังให้นักเรียนนะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตค่ะ
หนูได้ไปทำกิจกรรมจิตอาสาที่วัดค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆของตัวเองมากเลยค่ะ หนูแบบว่าไม่เคยได้ลองทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากๆที่แบบว่าได้ไปเปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆ
หนูได้ไปศูนย์ฝึกจิตอาสาที่ 904 มาค่ะ หนูได้ลงไปใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทำให้หนูได้รู้ถึงวิถีของคนสมัยก่อนค่ะ ซึ่งในตอนนี้หนูไม่ค่อยได้เห็นเศรษฐกิจแบบนั้นแล้วค่ะในตอนนี้ หนูได้ไปสร้างบ้านดินค่ะ แล้วก็ เลี้ยงควายค่ะ ดำนาค่ะ หลังจากกลับมาหนูกินข้าวหมดจานเลยค่ะ เพราะว่าหนูรู้แล้วค่ะว่าการดำนามันลำบากมากค่ะ
เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ท่านมาจุดประกายให้กับโรงเรียนวัดโบสถ์เพราะโรงเรียนวัดโบสถ์จริงๆแล้วเป็นโรงเรียนวัดเล็กๆโรงเรียนหนึ่งที่พระองค์ท่านทรงพระกรุณาเห็นถึงความสำคัญของโรงเรียนอุปถัมภ์ให้โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ของเราเนี่ย ให้เป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
จากการน้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้าน สู่การปฏิบัติ โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนความสามารถของผู้เรียนในทุกๆด้าน ซึ่งประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้แก่สถานศึกษา โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพสมกับคำว่า โรงเรียนหน้าบ้าน